เอาแล้วทุกคนก็กราบสวัสดีครับนะผม K7B ฮะกลับมา Marvel Spider-Man part ที่ สิบสามแล้วนะครับ
Spider-Man. Hello?
Spider-Man
Man, I gotta change this number.
พวกผมต้องเปลี่ยนที่
I must leave New York.
ฉันต้องไปจากนิวยอร์กแล้ว
Recent events
จากเหตุการณ์ล่าสุด
give me pause.
ทำให้ฉันต้องหยุด อยู่นิ่ง
Your rescue of Osborn, despite his hatred,
การใช้ออสบของนายมัน ไม่ชอบ
it affected me.
แต่มันไม่ระบบของ ฉัน
I must return home,
ฉันต้องกลับบ้านแล้วไปไตร่ตรองชีวิตที่เหลือของฉัน
reflect on this life I choose.
Dang. I think I'm actually gonna miss you and your death troopers.
ป่ะแย่ จัง ผมคิดว่าคงคิดถึงทหารของคุณนะ
Unfortunately, my agents will stay.
ยังพวกแกพักกับอะไรวะ
Though I question our work, they do not.
<laughs> อ่านผิด
And Osborn continues to pay.
ผิดอัน
I am sorry.
ฉันขอโทษ ด้วย
So close to being good news.
ใกล้จะมีข่าวดีแล้วก็จริง
I will miss you and your bizarre witticism, Spider-Man. Until we meet again.
อะไรของมึงวะเนี่ยมึงมานี่มึงมานี่ไอ้
What a strange, violent lady.
พวกเวร กูแค่จะเดินทางไปดีๆเนี่ยเป็นไรต้องมายิงกันด้วยไอ้หนูคิตตี้ลูกกระโปเด มึงมานี่
I'd imagine my permanent record isn't looking too great right now.
part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่เป็นฉากจบแล้วฮะ ไอ้พวกนี้เป็นส้นติดแล้วกูเนี่ย
Calling agent stationed in the Tenderloin. What's your status?
แต่แม่ก็ป่วนผมมาตอนนี้ เดี๋ยวถ้าภารกิจอะไรผมอาจจะเล่นนอกรอบเอา ถ้าอยากไลฟ์สดอยู่แต่ไม่น่ามีคนดูหรอกมั้ง <laughs> มาถึงสัก ที
All units, prisoners and stolen vehicles are opening fire on civilians.
เนี่ยภารกิจ รองผมยังผมยัง ผมยังไม่ไม่ได้ไปรับ เลยเนี่ย
Need immediate response in Chelsea.
คำเตือนเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณสำหรับการอัปเกรดอุปกรณ์และความสามารถก่อนจบเรื่องราว การผจญภัย
Over.
เออ เอางี้ทุกคน เรานอกรอบสักแป๊บไหมล่ะ เอาแล้วทุกคนเรากลับมากันแล้วนะ สรุปชุดนั้นไม่ได้เล่นเพลินกันไปหน่อย
Be advised, fugitives are stealing supplies
มาเราเริ่มเลยภารกิจตัวนี้ มาผมยอมรับ
from emergency stations.
ไปต่อเลย ใส่ชุดนี้แหละโคตรเท่ โกลเดอร์ผสมกับสไปเดอร์แมน อุ้ย frame rate ตก โหปีเตอร์แม่งโคตรสะบับสะบอม
We did the impossible, Doc.
เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้ด็อก
But now I have to destroy it.
แต่ตอนนี้ผมทำลายมัน ผมต้อง ทำลายมัน
With a little creation of my own.
กับผลงานเล็กน้อยของผมเอง เฮ้ยอย่าบอกปีเตอร์จะทำชุดใหม่ แต่ปีเตอร์กูเพิ่งทำชุดให้มึงเมื่อกี้นะเพื่อนฮัลโหล ใช่แน่เลย ปีเตอร์ทำชุดใหม่ โอ้โห เจ็บใจว่ะอุตส่าห์ทำภารกิจมาให้ ไม่เป็นไร เพื่อปีเตอร์ เพื่อโลกใบนี้ เพื่อนิวยอร์ก นิวยอร์กนะ นิวยอร์ก เฮ้ยชุดเท่อยู่ โทนดำเหลือง เอ้ย ดำเลมอน ดูดันไม่เกรงใจใคร บาย ปีเตอร์ ปาร์เกอร์ เดลราเริ่มฮิโร่ออกลง ด็อกเตอร์ออฟทพุต กำลังไปไหนครับเนี่ย เฮ้ย นอร์แมนด้วยวะ โอ้ยตึกออ สคอป
And once again, we have live
และอีกครั้งแล้วที่เราได้ถ่ายวิดีโอ ถ่ายสดถูกจับตัวบนดาดฟ้าของ
being held Oscorp Tower.
ของออสคอป ผมสะอึก ปล่อยกูนะคือฮ่าฮ่าฮ่า
You want me to beg?
อยากให้ฉันอ้อนวอนเหรอ
Not gonna happen!
ไม่มีวัน
The world will know the truth
โลกจะได้รู้ความจริง
before they mop you off the pavement.
ก่อนที่แกจะได้เก็บกวาดเรื่องนี้ เอ๊ะ
Tell them what you did.
บอกสิ่งที่แกทำมาให้หมด ฉัน
Never!
ไม่ได้
Everything you have is built on lies!
ทุกอย่างที่แก มีสร้างมาด้วยความโกหก
Lies!
โกหกทั้งสิ้น อือหือ เชี่ยมันขู่อะ ทุกคนทำด้วยไม่เหตุผลแหละ
You stole my company,
แกขโมยบริษัทของฉันไป
my idea!
ไอเดียของฉัน
Now,
ทีนี้
the truth.
พูดความจริงมา
The truth.
ความจริงแล้ว
Okay.
ได้
The truth is,
ความจริงก็คือ
you were only ever worth a damn when you worked for me.
แกไม่ ได้มีประโยชน์อะไรเลย ตอนทำงานให้ฉัน
The truth is,
ความจริงก็ คือ
you could never accept
แกไม่อยาก ยอมรับว่าฉันเก่งกว่า
that I'm better than you.
แก
You're a failure, Otto,
แกมันได้แค่ ความล้มเหลวของออ
and you always will be.
โต้ และมีไม่ อุ้ยเสียงแมวร้อง นายรอดอยู่มั้งปีเตอร์ได้มาทันนั่นไง ชุดเหลืองก็ลามมาไกลเลย
Give me the anti-serum!
ส่งยาส่งยารักษามาให้ฉัน
Otto,
ออโต้
you've worked your whole life to help.
คุณทำงานทั้งชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้คน ได้โปรด
You're fighting the wrong man.
แกสู้ด้วยผิดคนแล้ว แกสู้ผิดคนแล้วนี่ต้องพูดอย่างนี้เลย
But have it your way.
แล้วแต่แกก็แล้วกัน เฮ้ยหลบ
We don't have much time! Please!
เอ๊ะ
I'll turn over the anti-serum when Osborn pays for his crimes!
หลบ สวย สวนขึ้น สวนสวนขึ้นได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะเราต้องฉีดยาให้แต่ออโต้เนี่ยมานี่ มาเลยครับออโต้ไรเดอร์คิก หลบก่อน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  ปึ๊บ
You've already done enough to ruin Osborn!
หลบ
No!
สวย
He always bounces back! He has to lose everything!
เขาใช่อะไรอ่ะ เพื่อสร้างเพื่อการตั้งแต่อาจึกไหน
Enough playing!
Gotta move.
ชิบหายแล้ว เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ยใจเย็นเดี๋ยวโต้ เฮ้ยมึงปาอะไรขนาดนั้นวะ เอาขึ้นไหม แม่งปาพักเลย เหี้ยจะตายจะตายจะตายตายกูจะตาย กูตาย โอ้โห เอ๊ะตอนคุมเจอนั้นมันคุมไม่ได้อะ
We don't have much time.
นั่นไง
Please!
I'll turn over the anti-serum when Osborn pays for his crime!
ออโต้ นายนะต้องต้องเป็นกันไหนละ นายมานี่หลบ มานี่ ต่อต่อเลยต่อเลย อัพมาเต็มบอกเลย web shooter เนี่ย มานี่ มานี่ไอ้หนู
Just give me the anti-serum! You've already done enough to ruin Osborn!
เฮ้ย
No! Enough playing!
Gotta move.
เอาไปขึ้นไปออโต้มึงมานี่เฮ้ย สัตว์เอ้ยไม่ชอบเลย มานี่ ขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไมขึ้นเออ
People are dying!
เออว่าสั้น
They need the anti-serum now!
ลบลบสวย เฮ้ยเราเราหลบไม่ได้ปะ
The city after I bring down Osborn!
ลบ ทันไหมสวย มานี่ออโต้ รับ ลบลบ สวยมานี่ เก็บไว้เพิ่มเลยเดี๋ยวบอลโหดชิบหายเลยเล่น Amazing
Give me the anti-serum, and I promise Osborn will face charges!
เฮ้ย
Liar! Just like Osborn! Nothing but lies!
เฮ้ย อะไรของมันวะ เออ ชิบหายออโต้ ผมจะตายจริงๆแล้วเนี่ย
What happened to the man who wanted to help people?
The weakling, the loser, he's gone.
เฮ้ย มองไม่เห็นควันบังเลย อันนี้ออโต้ เพิ่มเลือดรัวๆเลยไม่ไหวละขอทีเถอะ ชิบหายละ มาโดดตาม ตามไหมออโต้ เอาขึ้นเอาขึ้นไปลบวัน อันนี้ออโต้ เออเก๋ทำไรไม่สู้เขาเอ้ยเอ้ย อือหือใจแตกเลยสู้ได้ไงทีเนี้ย จะบอกว่าเสาว่าเสาจะล้มนะ
Such a disappointment.
เชิงหน้าผิดหวังจริง
Parker.
ปาร์เกอร์ บอกแล้ว ผม
You knew.
คุณรู้อยู่แล้วเหรอ
I tried to warn you,
ฉันพยายามเตือนเธอแล้วปีเตอร์
but you didn't listen.
แต่เธอไม่ยอมฟัง ผมบอกตลอดแล้วว่าคือปีเตอร์จริงๆอ่ะผมรู้ว่า
You knew.
คุณรู้สินะ พ่อโต้เคยอันนี้
I won't let you win.
บอกเออปีเตอร์อยู่
This means too much to me.
มันมี ความหมายกับฉันมาก
Not more than it means
แต่มันไม่เคยมีความหมายกับผม
Me!
อื้อหือ เหมือนดูพ่อลูกตีกันน่ะ ออโต้กับปีเตอร์โอ้โห เหมือนพ่อกับลูกอะ ออโต้ ทำไมต้องมาสู้กับคนที่แบบตัวเองผูกพันด้วยวะเฮียไม่เข้าใจ
Can't you see all the people you're hurting?
ลบสวยต่อย
Understand.
อุ้ยฉากนี้โคตรเท่
Suffered like I have.
สวย ลบสวย มานี่มานี่ออโต้มานี่มานี่เฮ้ยลบสวย
Be on my side. I won.
สวย ลบสวยปิดเฮ้ยอื้อหือ สวย ออโต้ เชียร์เก่งเก่งนะซีนจัดได้โปรด นึกถึงคนที่คุณเคยเป็น
Think of the man you were. That man is
หมอนั่นมันตายไปแล้ว
You can't save me.
เธอไม่สามารถช่วยฉันได้ปีเตอร์
Then I guess
งั้นคุณต้องช่วยตัวเองแล้ว อือหือ
you were my hero!
โอ้โห คุณเคยเป็นฮีโร่ของผม ลบลบไม่ได้ลบไม่ทัน
Meant so much to me!
คุณเคยมีความหมายกับผมมาก ลบ ลบไม่ทัน เออเจ็บเลย
I hate that you're making me do this!
ผมเกลียดคุณ ที่คุณเบียดผมต้องทำแบบนี้
We were going
พวกเราตั้งใจเปลี่ยนโลกด้วยกันนะ อืม ฉากนี้เหมือนพ่อเหมือนพ่อกับลูกตีกันเลย คนนี้คนนี้มีพระคุณกับปีเตอร์มากมากอะออโต้อะ สวย แต่ก็ต้องมาสู้กัน เพราะออสคอป อ่า สงสารปีเตอร์ปะรู้สึกย่ำแย่แน่เลย ออโต้ก็เหมือนกันแหละ แต่ทุกปัญหามีทางออกเสมอ อื้อหือเข้าสินละ
You look tired.
เธอดูหน่อยเธอดูหน่อยนะปาร์เกอร์
Not tired.
ไม่เหนื่อยเลย
Just hurt.
แต่แค่เสียความรู้สึก อืม ถอดมันออกนะปีเตอร์ อืม กดไหมต้องกดไหมต้องกดไหม กดกดกูกูคือกูต้องกดไหมเนี่ย โอเคไม่ต้องกดนะ ออโต้หยุดนะ อืมอื้อหือโดนแทงนะปีเตอร์ โถปาร์เกอร์
If you want to change the world,
ถ้าเธออยากจะเปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลงโลก
you have to be the kind
เธอต้องเป็นคนที่
who can make the hard
ตัดสินใจเรื่องยากที่สุดในให้ได้
decisions.
เชียร์ออโต้ ขอเธอเอาให้ประเมนได้ไหม ผมเห็น
Agree.
ด้วย
More.
กับเรื่องนั้น อืม สวยปีเตอร์เอ้ยเฮ้ยปีเตอร์ก็โดนแทง โอ้ แทงติดปูนเลยหรือเปล่านะ
The anti-serum.
ยารักษา อืมเสียงนั้นอักเลยเมื่อกี้เนี่ย
Peter,
ปีเตอร์
I saw you as a son.
ฉันมองเธอเหมือนลูกนะ
I should have known you'd turn on me,
ฉันน่าจะรู้ว่าเธอหักหลังฉัน
just like all the others.
เหมือนคนอื่นๆหักหลัง
Turn. Turn.
หักหลังเหรอ
I worshipped you.
ผมไม่นับถือคุณต่างหาก
Mind,
เอ้ยผมนับถือความคิดของคุณ
conscience,
จิตสำนึกของคุณ
wanting to help others.
ที่อยากจะช่วยเหลือผู้คน
The way you never gave up.
แบบนั้นคุณไม่เคยยอมแพ้
That's because men like us
นั่นเป็นเพราะ ว่าเราคนเรา มี
have a duty,
หน้าที่
a responsibility
ความรับผิดชอบ
to use our talents in the service of others,
ที่ใช้ความ สามารถของเราบำเรอพวกมัน
even if they don't appreciate it.
แม้พวกมันจะไม่เคยเห็นค่าเราด้วยซ้ำเราต้องทำดีที่สุด
We have to do what's best
ให้พวกเรา
for those beneath us,
อยู่ใต้ ตีน
whether they understand it or not.
อะไรมันแปลไม่เข้าใจอะ
No, you're wrong!
<laughs> ไม่คุณผิดแล้ว
You are everything I wanted to be!
คุณเป็นทุกอย่างที่ผมอยากเป็น
You just
แต่คุณกลับ
threw it away!
โยนมันทิ้งซะดื้อ
Yes, of course.
ๆใช่
You're right, Peter.
แล้วเธอพูดถูกปีเตอร์
Oh, I see that now.
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว
The neural interface
ตัวเชื่อมประสาท
affected my mind.
มันส่งผลกับจิตใจฉัน
But I can fix it.
แต่ฉันแก้มันได้
We can fix it
ถ้าเธอช่วยฉัน
together.
เราสามารถ
If you'll help me.
แก้มันด้วยกันได้
Do everything I can.
ผมทำทุกอย่างที่เท่าที่ทำได้เพื่อให้ แน่ใจว่าคุณจะ
Make sure you get the best help.
ได้รับการช่วยเหลือ
No!
ไม่นะปีเตอร์
If they put me away,
ถ้ามันจับฉัน
they'll take my arm!
มันจะเอาแขนของฉันไป
I'll be trapped in this
ฉันอยู่ร่างกายที่ไร้ประโยชน์นี่
useless body! Please, Peter.
ได้โปรดปีเตอร์
That wasn't me.
นั่นมันไม่ใช่ฉัน
You said
เธอเคยพูดแล้ว
you'd never abandon me.
ว่าเธอจะไม่ทิ้งฉัน
You promised.
เธอสัญญาแล้ว
Remember?
จำได้ไหม เชี่ย ทวงบุญคุณด้วย
And of course,
และแน่นอน
you'll rest easy,
เธอจะอยู่อยู่ เธอจะอยู่ อย่างสบาย
knowing your secret is
ความลับของเธอ
safe with me.
จะไม่ถูกแพร่กระจาย
You do what you think is best, Doc.
คุณทำมาก็ทำไปเถอะครับดอกเตอร์
It's all any of us can.
พวกเราทำได้แค่นี้
Peter?
ปีเตอร์
Even when it hurts like hell.
ถึงแม้เจ็บปวดแค่ไหน ก็ตามปีเตอร์เธอจะไปไหน
Peter, where are you going? Peter?
ปีเตอร์
Peter!
อืมด็อกเตอร์เขาจะแฉแล้วอะแต่ไม่น่าแฉหรอกมั้งอ่ะตัดภาพที่อยู่ที่ฟีดละโอ้โหแผลปีเตอร์ก็มีอย่าบอกนะ
It's still viable.
ยังใช้ได้อยู่แต่เราต้อง
We need the entire sample as a base to produce more doses.
ใช้ตัวอย่าง ทั้งหมด
How long will that take?
ที่แบบปีผลิตเพิ่มใช้เวลานานแค่ไหนล่ะ
A few hours.
สองสามชั่วโมงไม่ก็วันหนึ่ง
What if we use it to cure someone right now?
ถ้าเกิดเราใช้รักษาใครสักคนตอนนี้ได้ไหม
Then there won't be enough to cure the others.
มันจะพอสำหรับคนอื่นๆอ่าอย่าบอกนะ
I'll give you a few minutes.
ผมใช้เวลาคุณสองนาทีเชี่ยขนลุกเลยเย็ดแม่ปีเตอร์ตัดสินใจยังไงทีเนี้ย
You're gonna be okay, ma'am.
คุณจะ คุณป้าครับ
I've got the cure right here.
ผมได้ยารักษามาแล้ว
Take off your mask.
ถอดหน้ากากออกเถอะ
I want to see
ป้าอยากเห็นหน้าหลาน
You knew?
ป้ารู้แล้วครับ
I've known for a while.
ป้ารู้มาสักพักแล้วแหละ
I never wanted you to worry.
ผมอยากให้ป้าเป็นห่วง
I did.
ต้องห่วงสิ
And I am so proud of you.
แต่ป้าภูมิใจตัวหลาน
And Ben would be too.
เบนก็คงเหมือนกันแหละ
All the people you've saved.
และทุกคนที่ช่วยหลานเอาไว้ ในฐานที่หลานช่วย เอาไว้
I don't know what to do.
ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงครับ
Yes, you do.
หลานยุดหลานรู้อยู่แล้ว ว้ายปีเตอร์ ถ้าเราไม่ให้ยารักษาป้า ป้าก็จะเสียแต่เราช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ถ้าแต่ถ้าเราให้ยารักษาป้าคนอื่นจะไม่ได้ใช้เชี่ยเอ้ยว่าแล้ว ซึมเลยกู <laughs> สัตว์ ผมเล่นมาสองครั้งแล้วก็ซึมสองครั้งเลย รู้อยู่แล้วแหละแต่ยังไม่เตรียมใจไง เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย รักษายาแล้ว อ๋อแจกวัคซีนรักษาโรค อ่าสงสารป้าป่ะ อืมปีเตอร์ เบนปาร์เกอร์ เมย์ปาร์เกอร์ Where you อ่า ภาคนี้แย่เสียทั้งพ่อน้องไมค์กับป้าปีเตอร์เลย การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของจริง อันนี้ใครด็อกเตอร์หรือเปล่า โห ด็อกเตอร์คนเดียวทำว่าปวดเมืองนะครับ เหมือนมีภาคต่อนะนี่สามเดือนผ่านไป วัยมึงโกหก
So?
เป็นไงบ้าง
Hi, Mary Jane Watson,
ฉันไม่รู้เยวัสัน ค่ะ
Associate Editor.
ลองบริหาร
Congrats!
Thank you.
ยินดีด้วยขอบคุณฉันรู้ว่าเธอทำได้
I knew you could do it.
What about you? Find a job?
แล้วเธอล่ะหางานหรือยัง
Oh,
เอ อ
no, but, uh,
ยังแต่
I'll be right with you, honey. Thank you.
ฉันจะอยู่ข้างคุณ
Mm-hmm.
I was actually considering maybe a career change.
ฉันกำลังคิดอยู่อาจจะเปลี่ยนอาชีพ
Hmm?
หืม
Yeah, I think I might want to become a chef.
ใช่ฉันน่าจะไปเป็นเชฟนะ
<laughs>
โทษทีนะแต่
I'm sorry. No, it's...
แต่เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์แถมเก่งด้วย
You're a scientist. A good one.
Yeah, the last project I worked on created a monster octopus that almost destroyed the city, so.
โปรเจกต์ ล่าสุดที่ฉันทำสร้างปลาหมึก ยักษ์ที่เกือบทำลายทั้งเมือง ก็เลยแบบ
Yeah.
นั่นสิ
I mean,
ฉันหมายถึงแบบ
you do make a hell of a chicken curry.
เธอทำแกงกะหรี่อร่อยมาก
<laughs> I do.
เห็นด้วย
Still working on my dumplings, though.
ก็ถึงพัฒนาเรื่อง
Going camping?
จะไปตั้งแคมป์เหรอ
Uh, my uh, new place isn't gonna be ready for about a week, so I'm gonna be crashing with Miles for the next few nights.
อ๋อที่ ใหม่ ของฉันยังไม่พร้อมอยู่ประมาณ ฉันเลยไป ค้างบ้านใหม่สักสองสามคืนนะ
Oh. You know,
คือว่า
you can always stay at my place.
เธอมา บ้านฉันได้ตลอดเลยนะเฮ้ย เอ้ย
Only if you want to.
ถ้าเธออยากมานะ
No, I, I mean, I mean, I mean, yes, I mean,
มา ฉันว่าใช่คือว่าแบบ
no, no, I don't, I'm not want to, but meaning I, I, I do want to.
ฉันจะไม่จะจะเฮ้ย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  อยากแต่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 
Only if you do.
ถ้าเธอไปว่านะ
I never stopped wanting to.
ฉันไม่เคยปฏิเสธเลยนะเอาละปี เตอร์
Me either.
ฉันก็ด้วย เย้คู่หูจูได้เหรอวะจุกรู happy ending ว่ะในที่สุดก็จบไปแล้วภาคแรกภาคนี้สนุกมากเอ้ยภาคแรกเฮ้ยเป็นภาคที่ภาค remaster สนุกไงผมว่ายังไงแล้วแบบทั้งดราม่าทั้งเรื่องดราม่าทั้งแอคชั่นนะมีความสนุกครบรสเลยแต่ก็มีความสูญเสียครั้งใหญ่ๆเลยอะไม่ว่าทั้งจะเรื่องดรออเทเวียสแล้วก็ปาเมแล้วก็พ่อของไมล์มอเรสเมืองเกือบพังพินาศเพราะคนคนเดียวอะอืมสนุกสนุกจริงๆครับภาคนี้ยอมเลย
Well, I'm not an expert or anything,
ฉันไม่รู้ว่าผู้เชี่ยวชาญ หรืออะไรแต่ฉันคิดว่ามันเป็นทางที่ดี
the way that you ask her.
Uh, I'm getting too nervous.
ผมคิดผมคงคิดมากมากเกินไป
Hey, all right, so where do you want this?
โอเคฉันจะวางไว้ตรงนี้นะ
Uh, wherever is fine.
ตรงนี้ก็ดีโอเค
Hey, so Pete,
Yeah.
เฮ้ยพี่พีทครับว่า ไง
I, uh,
คือ ผม
kinda gotta talk to you about something I can't tell my mom about.
อยากจะคุยเรื่อง บางอย่างที่ไม่กล้าบอกแม่
What's up?
ว่าไง
Well, um,
คือเอิ่ม
weird things have been going on.
มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับ
Like, physically.
ทางกายภาพโอ้
Oh.
เออ
Well, you know, you're at that age where, where your, your body starts to change.
แบบว่านายอยู่ในวัย ที่ร่างกายเริ่ม เปลี่ยนแปลงอะ
And so you may be noticing
และนายอาจสังเกตเห็นบางจุดเช่น
some
No,
areas, for example.
ไม่ใช่ครับ
not that.
ไม่ใช่แบบนั้น อะไรพี่เต้คิดถึงเรื่องอะไรเออ
I think it's, I
ผมว่าแบบ
think it's better that I just, um,
ช่วยคุณดูเลยดีกว่า
I show you. I show you.
ไม่ไม่ไม่
No, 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 no.
เช
It's pretty weird, right?
ค่อนข้างแปลกนะ เนี่ย อึ้งมาอึ้งก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะ เอาล่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับไว้เจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เจอหรอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเจออยู่เจออยู่ <laughs> นอร์แมนกับลูกของนอร์แมนชื่ออะไรนะ ผมเพิ่งพูดไป part ที่แล้วนี่หว่าลืมละ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
We were so close.
พวกเราเกือบทำสำเร็จแล้ว
But I'll keep trying.
พ่อจะพยายามต่อไป
I will find a cure.
พ่อต้องหาวิธีรักษาให้ได้
I will.
พ่อจะทำให้ได้ แฮร์รี่เหรอ
I love you, son.
พ่อรักแกนะไอ้ลูกชาย เชี่ยแฮร์รี่ว่ะ อยากเล่นภาคต่อไปแล้ว แต่มันยังไม่ออก พี ซี เลยอะหึเวนอม ว้าว อยากเล่นภาคสองนะทุกคน ภาคสองน่าจะสนุกแน่เลยอะเออ แต่ไม่มีตังค์ซื้อ เอ่อ อะไรนะ พี เอส พี เอส ไฟว์ อะ <laughs> หมื่นกว่าบาทนะ เอ้าหันตูดแล้วกันเฉยเลยปีเตอร์ เอาละทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาละทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม